สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก๋พามาดูนกศรีอุษานะคะ สองกระถางนี้เขาอายุได้เดือนครึ่งแล้วค่ะ สังเกตง่ายๆก็ตรงกระดูก ตรงกลางเขาจะสีแดงสดนะคะ เขาจะเด่นชัดกว่านกกระทาค่ะ ถ้าเราเลี้ยงเองเราก็จะสังเกต เห็นแล้วก็จะรู้พอจะแยกออกนะคะ นี่ก็เป็นเบบีของเขาอยู่นะ เขาก็ยัง มีกระดูกแดง สดใส แต่ถ้าเรา ออกไปข้างนอก หรือว่าคนไม่ได้ปลูกนี่ก็จะแยกลำบากอยู่นะคะ เพราะเขาคล้ายคลึงกัน ส่วนที่เก๋จับตะกี้นี่ก็คือนกกระทาค่ะ ข้างๆกัน เนี่ยค่ะ เขาก็จะซีดๆ อายุเขาแก่กว่า ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คือนกกระทาค่ะ ขวามือนี้ก็คือนกศรีอุษาค่ะ ก็เปรียบเทียบกันก็จะเห็นได้ชัด กระดูกแดงกว่านะคะ นกศรีอุษาทางขวามือ นี่ก็ยังเป็นนกศรีอุษาค่ะ เก๋ก็ซื้อมาในนามนกศรีอุษานะคะ เก๋ก็ใช้หัวมา ปลูกไว้ในกระถาง อันนี้นกกระทาที่ลงดินไว้ค่ะ อายุเขาประมาณ4 เดือนค่ะ กระดูกตรงกลางก็จะ ซีด ซีดซีดหน่อยนะคะ จางๆ ก็คล้ายคลึงกันมากนะคะ แต่ถ้า เราปลูกเราเลี้ยงเราก็จะสังเกต ข้อแตกต่างได้อยู่ค่ะ อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ เขาเจอแดดตอนบ่ายนะคะ สีเขาก็จะ ออกมา ชมพูละเรื่อสวยงามมากค่ะ ตอนแรกๆที่เอาออกมาตั้งตรงนี้เขาก็จะดู เหี่ยวๆหน่อยนะคะ พอ สักพักเขาปรับตัว กับ ที่ อากาศแบบนี้เขาก็ แข็งแรงขึ้นค่ะ ก็ ปลูกไว้ในกระถาง ของสาวน้อยปะแป้งนะคะ เขาจะใหญ่โตกว่าสาวน้อยปะแป้งค่ะ ใบเขานะคะ ก็ชมกันเพลินๆค่ะ มีอะไรก็ แวะมาทักทายกัน ส่งกำลังใจถึงกันนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ